เส้นนะอาจารย์เนาะ
โอเคแล้วแล้วว่าไงครับ
เออใกล้เคียงละ
ยังขอเขาเวียงวังเป็นเมียพอปิน
บังอาจเว้าเดี๋ยวตายแดดิน
ตายบ้านนี้ซ้ำ
<laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้
อ่า
ตายเพื่อน
บางอาจเว้าได้เลย
กำลัง กำลังกำลัง
เออเอาเอาเอาไว้เอาไว้
นั่นล่ะประมาณนี้แต่มันสั่น
<laughs> ไอ้คอยอีกรอบนึงครับ
มันตั้งใจครับนี่เดี๋ยวตั้งใจ
ได้ดอกอ่ะเจาะไหม
ยังขอเขาเวียงวังเป็นเมียพอปิน
มา
บังอาจเว้าเดี๋ยวตายแดดิน
บ่ได้พอปิน
บ่บ่ต้องเรียนเดียวไหมเอาเป็นคำเดียวเลยเดี๋ยวตายเลย
เดี๋ยวตายติดเดี๋ยวตายต้องติดกันเลยครับ
เดี๋ยวตายแดดินเลยอ่ะบังอาจเบ้าเดี๋ยวตายแดดินประมาณนี้ครับอ่ะทำนองนั่นเด้
ยังขอเขาเวียงวังเป็นเมียพอปิน
บังอาจเว้าเดี๋ยวตายแดดิน
บ่ได้พอปิน
เร็วนิดนึงบ่
บังอาจเว้าเดี๋ยวตายแดดิน
บ่ได้พอปินแก้
บ่ทันได้สู้สีเหลืองดอก
เอาตัวตัวที่ว่านั่นล่ะโอเค
บังอาจเว้าเดี๋ยวตายแดดิน
บ่ได้พอปิน
ตัวนี้โอเคตัวนี้ชัดกว่าอ่าตัวนี้ชัดกว่าอยู่
ตัวนี้หางมันได้ตัวนี้ ตัวนี้หางมันได้
แข็งดีอยู่
แม่นตัวนี้ตัวนี้ยังขึ้น
เข้มขลังกว่า
เอาเอาตัวเก่าบ่ครับ
เข้มเข้มขึ้นอยู่
อันนี้
อาจารย์ลองลองฟังต่อกันมากกันนะลองลองฟังต่อกับอันที่ฟังมา
เดี๋ยว
บ้านรถทรัพย์สิน
บ่ขออีหยังขอเขาเวียงวังเป็นเมียพอปิน
บังอาจเว้าเดี๋ยวตายแดดิน
ได้แล้วอาจารย์อันนี้ล่ะ
บ่ได้พอปิน
เอาตัวเก่าละเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวน้องสิเมื่อยก่อนให้
เออได้แล้ว
อืม
ให้
อืม
ให้ให้
ได้ละอารมณ์อารมณ์มันได้อารมณ์มัน
เออจังค่อยกลับมาคัน
อารมณ์เสียงมันต่อเนื่องอยู่
คัน
เดี๋ยวเขาจะมาฟังภาพรวมอ่า
ก็ได้ก็สู่เสียนอยู่
ได้ก็ทุกอัน
โอเคครับ
บังอาจเว้าเดี๋ยวตายแดดินบางทีความความอ่าเข้าใจมันบ่คือกัน
<laughs>
อ่าความเข้าใจของ
เดี๋ยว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 
ของของอ่านักร้องกับหมู่เฮาบอกมันอาจจะบ่คือกัน
โอ้โหโอ้
เส้นดีก็นี่เขาก็เอาดอก
อืม
อืม
อ่าโอเคครับต่อครับต่อ
เอาต่อลูก
ตายแดดิน
บ่ได้พอปินแก้วขอยอมตาย
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอเผาเราก็ไปกันบ่ได้
อ่ากษัตริย์ยาวเนาะกษัตริย์ยาว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนผมก่อนเด้อกะเดี๋ยวส่วนของอ่า
เสื้อกษัตริย์เสื้อกษัตริย์
ส่วนของพี่พรกับส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนของผมผมอยากได้แก้วหน้าม้าเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่
เออกันนี่ละ
อืมเอามาดู
เออให้มันประมาณนี้เฮาคือ
อืม
ประมาณนี้
กันนี่ล่ะเอาประมาณนี้ล่ะมันจังมันจังสิ
มันจังคือสินะ
ตรง
แก้วหน้าม้าเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่
เนี่ยให้ให้เข้มๆมาลูกให้เข้มๆมันอารมณ์ต่อ
อืม
อ่า
เนื่องเลย
แก้วนาอันนี้ส่วนนี้บ่อยากได้ปานใด
แก้วนามาอื้อแก้วนาแก้วนามาอื้อ
เออ แก้วหน้ามาเอ้ยแก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่
เออมันคล้ายๆกับ
ท่อน ท่อนกินใจได้ท่อน
สูดในใจไหม
เว้ยนี่แล้วท่อนแม่มักแม่ลูก
ท่อนกินใจเลย เอา
ท่อนแม่มักได้เนี่ย
ลอง
ท่อนฮุบเนี่ย
อ่ะรอบมึงครับ
ประมาณนี้ละ
เล่นแก้ว
บ่ได้พระปิ่นแก้วขอยอมตาย
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุด
เอ้ยเอ้ยคักๆลูก เอ้ยเอ้ยสุดๆลูกเอ้ยสุดๆ
เสียงแหบๆมัน
กินน้ำว่
เหมือนเหมือนเหนื่อยไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยังไง
เหมือนเหมือน
แก้ว แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่
อะ
ไอ้เลยเขาเขาเขาเล่นแก้วไปแล้วเขาจะไป
ไปหาแนว ไป
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่ อ่ามันยกตกยกตกให้มันลงจังหวะ
อ่ะลองไหมครับ
บ่ได้พระปิ่นแก้วขอยอมตาย
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอเผาเราก็ ไปกันบ่ได้
สันแก้ว
ก็ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
จะน้ำ
<laughs>
เอาอัน
เอาเดี๋ยวฟังมึงกันเลยครับ
ยอมตาย
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอเผาเราก็
ของเก่าก็ได้
ไปกันบ่ได้
สันแก้ว
เสียงมันสั่น
เดี๋ยวขันส่วนของเอ้ยสิประมาณจัง
เอากันนี่แหละเอาซ้อเว้าแล้วโอเคแล้วถือถือแล้ว
นี่มั้ง เออ เอาส่วนนี้แหละแต่ว่ามันมันยังเงิน
สั่นอยู่
มันสั่นไหม <coughs> เออ ขอ
เอาอีกรอบหนึงครับ
เอาน้ำมาลูก
เออ หยิบน้ำบ่
บ่พอน้ำบ่
มี มีบ่นำ
เอาสูตรแห้งเกิดได้เด้อ
<laughs> ได้ยินบ่ลูก
เกิดมามีพลังเท่าไหร่ใส่มันเลย
สุดแห้งเกิดเอ้ยสุดแห้งเกิดพะนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาไป หาอะไรมามาให้ลูก
อ่าลองไหมครับ
บ่อีหลากินข้าวไปละ
บ่ได้พระปิ่น
แก้ว สิบ่มีแห้งอีกเด้
แม่นั่นล่ะไปหาแนวมาให้ลูกกินเลยไป
อ่าลองไหมครับ
ห้องทอง ไปเซเว่นรอนี่ล่ะเซเว่น
บ่ได้พระปิ่นแก้วขอยอมตาย
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่
เนี่ยเอ้ยบ่ถึงล่ะ
เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอเผาเราก็ ไปกันบ่ได้
สันแก้ว
ต้องผสมครับ
ส่วนเมื่อไหร่ที่มันสั่นหมดดิ
<laughs>
เออ
อันเอ้ยเอ้ยคักๆได้ลูกเอ้ยมันสุดๆได้เลย
เออ
เอ้ยแบบไหนเอ้ยแบบไหน
เอ้ย
เดี๋ยวล่ะเอ้ยให้ฟังหน่อย
แก้วหน้ามาเอ้ หัวสิหลุดบ่าหูบ่
เออ นั่นแหละ
หัวสิหลุดบ่าหูบ่แม่ลูก
เอาขึ้นเนี่ย ครับ
อืม
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบ่าหูบ่
เออ
อ่า
ลองหลับตา
เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอ
เออ
เผาเราก่อไปกันบ่ได
เออลองหลับ้ หลับตาสีหน้าคนมึงเอา เออ
คำว่าเอ้ยนี่มันสุดๆเลยเด้
เอา จัดไป
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบ่าหูบ่
ครับ
อ่าเอา
ซ้ำเสียงคนลือตัว
อืม
เสียงคนลือ
อ่าอีหลีมันได้ตัวอีหลี
โอ้ยเนาะ
นี่ละบองกินน่ะ
อาชีพ อาชีวิตนี่พกพลังมาสำไรใส่เบิดเลยพี่นี่เอา
ห่วย
เออ
ไป
ปานนั้นติอซ้อ
เอาตอนนั้นแหละ
เอาอีหลี ให้มันสุดๆเลยลูกแต่ละแต่ละคำเนี่ย
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่
สั้น
เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอเผาเราก็
เนี่ย
ไปกันบ่ได้
มันคล้ายๆกับว่าแกแกเน้นแกแกเน้นอ่าเหมือน
ข้างหน้าบ่ทันได้
เน้นเน้นเน้นเนียนหวานน่ะ บ่เอาเน้นเข้มอ่ะ อืม
ขอ ขอความเข้มขังที่ว่าสูสีแล้วล่ะ
บ่เอาเน้นเข้ม อืม
ตามที่ฟัง
ซูซี่ไปได้อซ้อ
สูสีไปทางใดแล้ว
ซูซี่
สูสีทางสิเอาแล้วล่ะแต่ว่า
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุด
เออ
เอาเด้อเอาดีๆเด้อ
บ่หู บ่
เออ
ฝากความหวังไว้เด้อ
เอาเอาบ่เอาบ่ให้แม่ดูลูกเอาบ่ให้แม่ดู
เอาปากเป่ามั้งครับ
เออ
หัวสิหลุดบ่หูบ่ เสื้อกษัตริย์
หัวสิหลุดบาหูบ่
เออ
อืม
ขันหูบ่มันก็ขันหูบ่มันบ่ขึงขังเด้
พลังกว่านี่ เออเอา
หัวสิหลุดบ่หูบ่
หายใจลึกๆหายใจลึกๆเอากัดแขวยุ่มก้นมา
เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอ
มันต้องได้แท้
ก้นกับดากมันเดียวกันบ่นี่
เอา
อันเดียวกันแหละที่ว่าดากน่าเกลียด
<laughs> เอามา
เอาลองไหมครับ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เอาลูกเอากัดเขียวใส่
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่
เออ
เสื้อกษัตริย์กับคน
โอ้โห เอา
บ่พอเผาเราก็
นี่ละ
ไปกันบ่ได้
นี่ละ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 
โอ้ย
บ่นี่ละบ่นี่ละแม่ได้บ่นี่ละเนี่ย
โอ้ยเนาะ
เอาแต่บอด
เออหัวสิรุดว่าหูบ่เนี่ยบ่บ้านเฮานี่มาบ่บ่เด้บ่บ่เด้
เอาเดี๋ยวฟัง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 
เนี่ยละ
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดบาหูบ่
เนี่ย
เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอเผาเราก็ ไปกันบ่ได้
นี่ละนี่ละสำเนียงนี่เลยเนี่ยเป๊ะเนี่ย
เออเออเออ
แต่ว่าได้บ่บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ข้างหน้าผมไม่
เอ่อนานา
สำเนียงมันได้หมด
ฝากตอน
ไหมอาจารย์
แล้วเนี่ย
พี่น้องนะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ
อาจารย์หนาทอน ทอนอื่นมีบ่เขาเขาตัดลงมาใส่กัน
จังมาลุ้นนำ
นี่ละ
พอได้บ่
กันเด้อพี่น้องเด้อกำลังเข้มข้นนะคะบรรยากาศ
เอาท่อนใดดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังเหมือนทั้งเครื่องขึ้นไป
ในห้องอัดนะคะ
เอาไล่ไล่ขึ้นไป
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ค่ะ
นี่ละนี่ละ
แก้วหน้ามาเอ
เป็นกำลังใจกดติดตาม้นะคะพี่น้อง
ยหัว
เอ้ยเอ้ยได้บ่เอ้ยน่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ครับเอ
แก้ว